เอาไปแล้วเออไปแล้ว <coughs> แล้วเอาเลยพอเอ้ย เอามึงคือกันซีนแต่ว่าเลขากูไหม โอ้ มามา
น้ำนี่นะน้ำนี่ขวดน้ำนี่
เออเฮ้ยว่า เราอยู่ใส่กัน
มาเนี่ยมาเนี่ยมามามาออกพี่นะมาออกพี่นะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ไปเบิ่งออกไงนะ เห็นปะ
โอเค
รันมารันดอง
ที่หนึ่งที่สองกูไอ้มาแล้ว
เสียงล่มเลยไอ้
อันนี้เอาไว้นะเด้อนี่
นี่ไปที่หัวสารทอดไปแล้ว
ของของก้อนมา
ไปเลย
เอาไว้นะได้นี่
ขอบคุณหลายๆเด้อ นายตัวครับเพิ่นบ้าน มาเล่นหน้ามือนี่
ทานเลย
เอา
มา
ได้มาให้
อันนี้
กินเลยกินเลย
เดี๋ยวเออยกเลยนั่นแหละเอาเนี่ยไม่เป็นไร
บางๆไปเลย
ต้องไว้รอ เออเขาทา เน่า
ไล่
เน่า เน่า
เหมือนเขากับปาริโกสองคน
ได้ มันเน่าเด้อตัวล้อเกี่ยวไว้
โอ้เขาอยู่กับ
ล้วนไม่เกี่ยว
อีสานอยู่งั้นเขาแหละเขาเรียกไปไหนเด้
เปิดกล้องนะเปิดเด็กผมก็ไหลโดนโดน
เออมันเออ
เดี๋ยว
เว้ย
ว่าที่ที่ที่ถ้าตัวอ่านเขาตัวแรกปุ๊บตอนนั้นเลยนะมันมัน
ก็บ่มาเนาะเขาอยู่สองคนก็เห็นอยู่เนาะ
มาไหนเขาก็ติดแขนกันเมื่ออยู่อยู่หนังกันเขาอ่ะ
นั่นล่ะ ทำไมมา
มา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 
ผมแบ่ง
ไล่สุดจนหอด
แค่สองตีสองแก้วเนาะเฮ้ยเนาะ
สองคน
กีตาร์ร้องเพลง
เออที่สนิทอ่านก็ได้เป็นอยู่เลย
ไอ้ไม่น่ะ อยากลองรถเขาเนาะ มันก็จัดวะนอนโรงพยาบาลขึ้นหนึ่ง
เขาเห็นอยู่มันลงอันนี้เขาดูว่าตอนตอนเหยียดยาวเขาว่าตู่เล่นเอา ที่แห้งว่ะตอนเหยียดยาวดิเหยียดเหยียดคือจังตู่เลย
เพราะว่าเห็นรถ
เออ
อ๋อตอน
บ่ตอน
เหยียดเตียงบ่
เหยียดเตียงน่ะคือตู่เลยนะแม่งบางพัน
มันจ่อยดิตอน
เออแม่งเหยียดเตียงเออเออมันอะไรนะเออ
ได้มาดิ
บ่ตอนนอนอยู่เตียงน่ะมันจอยคือยังบางพันนี่ อืม
เออมันมันก็เป็นภาพยาวๆเนาะมันก็ธรรมดาเนาะมันก็ อันนี้นะมันถึงว่า
เลี้ยงจักว่า
ก็ธรรมดาคนเฮามันอยากร้องเนาะ
ก็บอก
เดียวกันเดียวกันแดง
ไปไปล่องรถเด้อได้ล่องอีหลี
อย่าขี้แห้งเด้อ
ตับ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 นั่งเลย
บอกก็
เขาเรียกรักแท้เขาเรียกรักแท้
อันนี้หัวใจนั่นน่ะ
นั่นแหละเขาเรียกรักแท้
บ่ได้วางสิเนาะ
รักแท้ไงหัวใจ
เป็นไงรถ
เมื่อมันเมื่อมันถามคน
แท้นั่นคือหลอกลวง
โซ่หนังก็ซื้อแต่ว่าแต่มันแรงอยู่ดิหมายถึงว่า มันเป็นเด้ง
เดี๋ยวเราจะมาให้เบิ่ง
รักแท้นั่นคือหลอกลวง
มันไม่ได้ต่ำดิแต่มันบอบอ
ต่ำเลย
มันไม่ได้ต่ำอย่างลง เออมันมันฟ่งลงขัง
มันกระแทกมันกระแทก
โอ้ยมันก็ธรรมดา
สู้มันหนึ่งม้วน
เห็นไหมนี่สภาพรถ
นี่ดิสภาพรถ
นี่ละสภาพรถ
โอ้ยเสีย
จะเห็นหรือเปล่าสภาพรถนี่ละ
เอ้ยบูบเลย
เอาแต่แม่นตัวนี่ละรถเขาลงเนี่ยแม่นบ่นี่ ฮะมันเป็นจังไงมึงเห็นบ่นี่
มันไม่อันที่
กระแทกมันเพราะมันกระแทก
เว้ยกูอยากหัวไหลรถคือว่าเป็นหยังคือมาสั่น
ตรงนี้มั้ง
รถต่อรถเหลือมาหรอนี่
โอ้ยอย่าบอกอย่าเอาไปเรือมาตอนเดี๋ยวคนเหลือ
คือว่ามันเป็นหยังเลยกูอยากถามว่านี่รถนี่นี่ละสภาพรถคือสิว่าบ่ผิด
เดี๋ยวมันต่ำ
หนาวหนาวไปมัน
บ่ได้เมาร
ถบู
รถบุก
กูว่าคนพารถบุก
รถบูบ ล้อลัก ไล่ไปลงมาเลย
เบรกกี่เบียดบ่
ทำไมผู้สาว
สามนี่มันมันมันเล็กจำจำรอเนี่ยมันจะเป็นเนี่ย
เดี๋ยวเน่ามันต้องหลายแล้ว
ไอ้ตลาดมานั่นเนาะแม่บูบกูตกใจบ่แห้งเลย
คือหลอกมันบ่ได้
นุ่ง
คือมันแรงเรื่องหลอกอือลง
มันว่า
เดี๋ยว
เลยนะ ดูหน้าแกหมู
ประเทศ
หมูจัง
ทางเขา
ไอ้หิวบ่หอด
บ่ได้ใส่หลักยังเลยบ่ได้ใส่หลัก
น้อยนึงหอดรักเป็นเผาเป็นเผาเนี่ยเลย
เดี๋ยวแล้วก็อยู่หันมันมี
รถคันนี้มีรถเป็นรถเกียร์หกว่ะ
ไม่เหลือ
ไปกี้กี่สามก็ตายแล้วเขาบอกซื้อได้
อีหลีอยู่หันมันมีนะเป็น
ตับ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 เราเอาเอาพี่ยัง
ร้อยเศร้าเขายัง
บ่ได้
ยังแนวแล้วร้อยเศร้า
หัวหัวยายติ้ง
ตับตับ
หัวยายติ้งเนาะอยู่หันเนาะ
เอาไปตับกันเด้อตับมาเท่เอาเอาเหี้ยปกไว้อย่างนี้ได้เหมือนไหม
อีหลีเด้
ทำไหนจะเอา
มันจะมีแนวพระมันจะมีแนวผี
เห็นอยู่ดังออกไปอยู่หน้าร้านเลยมาจอด
อ๋อเขาอยากเรารถตัวเขาอยากเรา
เออ
หัวยายติ้ง
นี่แปลงเรียกกิน
มีแขกนี่
ก็อยู่หันแล้วแม่นบ่
เจ้านั่งกันกล้วยหลังกัน
เขาแหวงแล้ว
เงี้ยเขาเขานั่น
เขาอีขั้นเอื้นคนแน่เอื้นคนยางมาซื้อของมีใกล้
ของเดียวกันเลย
มันสิบ่มีเวลา
แม่นบ่
ถ่ายคลิปแทงนะอันนี้หันหน้าใส่จังซี่มาเลยครับจังซี่แหม่เออหันหลังใส่ดีกว่านะให้คนถามว่าว่าเฮ็ดจังกิน
ไอ้ไม่จัดได้
มาถามได้ของมูจัก
มันได้แซ่บกว่าเก่าเด้อ แซ่บกว่าเก่าเด้อเนี่ย
โอ้น้ำตกวันนี้น้ำตกน้ำตก
น้ำตกน้ำตกน้ำตกอีสานแม่นอีนี่บอกว่าใส่หลายด้วย
บ่ใส่ตำหนิพอดีแซ่บมันมันมันของมันน้อย
มันก็ใส่ถ้วยเดียวแท้
ใส่มันน้อย พอดีตำหนิ
คือใส่ถ้วยเดียวแท้
ดีเอาใช่มัน
เอาบ้านครัวมาซิเหมือนกัน
นี่อันนี้ใส่ตัวร้อนหน่อย
นี่จังทีไหนที่นึงนี่
ก็ละเอียดเนาะ
โอ้ยเอาเลยแม่แม่น้องใส่แม่
ที่ที่นึง
เอาไม่เบิ่งสภาพ
มาซื้อเพิ่นเนี่ยมาซื้อเพิ่น
มาซิมมานี่ อันนี้ซิม
นี่เนี่ยลูกอี
เดี๋ยวแล้วรายงานตัวแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โทษโทษอะไร
เออแล้วแล้ว
เดี๋ยวรายงานตัวครับรายงานตัว
ทุ่งนี่ใส่
เมื่อนี้ผมมา ผมมา
เนื้อก้อยป่ะก้อยลงเลยป่ะก้อยลง
ผมมานะบ่าวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ นานทีได้มาพ่อกันนะครับนานที
มาครับมามา
แล้วก็พ่อกันครับหลายคนครับพ่อหลายคน อันนี้ก็ไม่ ไม่ไม่
พึ่ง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 
โอ้น่าเอาด้วยดิ
ได้โทรศัพท์ใหม่มากเลย
อันนี้
ของแถมมา
ว่าว่าได้ มันก็ได้ไม่อยู่ครับ
อืมแต่แซ่บเลยว่ะเบิดเลย
ผมเสียเป็นตุ๊กตา
ขึ้น
เขาเดียวก็ขึ้นอะไรแบบ เอาแล้ว
บอกแล้วว่ามันอยู่มันมันจูบหนัก
นั่งก็ได้
โอ้
ไม่เป็นไร
อันนี้เซฟออฟนะครับเซฟออฟ เห็นมาต้องมาเนี่ย
ตอนไงพูดให้
หาซอยนะ
เดี๋ยวผม
ซอยบ่เอาซอยกับซอย
นี่นี่มีหอมผักชีหอมเลย
จะได้สุดตอนจะได้เพื่อน เอาม้วนไปแล้วเฮ้ยก็ยังมือเห็นไหมอยากได้บรรยากาศดีๆวะ
เนี่ยเป็นยังไงเลย
เบิดเราคนนี้ก็เปล่าดูสอง
เยอะกันสองคนห่วย
บัดที่นี่เขาเลยขึ้นพอเราที่กูที่นี่ผมยังเหลือเป็นผมสิว่ายาวเลยบัดที่
เหยียบแก้ง
มันเลย มันได้บรรยากาศมันเลยเด็กที่หัว
ยวดกันอีมือ
กลายเป็นพวกเล็กไปเลยบัดนี้
ถามเอาแต่รถ
นักร้องเสียงเพี้ยน
ต้องถาม ต้องถามยอดวิวเพิ่นนะเขายอดวิวหลายแสดงว่าสุดยอดคักคำไหนนั่นต้องถาม
เขาสิดา ยอดวิวหลาย
ไม่
ยาดิ
ไม่มี
เออ
ไม่
ไปแล้วไปแล้ว
มีตุ๊กตาวะ
โอ้ย
มีตุ๊กตาอยู่วะ
เอาเดี๋ยวเบิด
เอากินเลยกินเลยกินเลยบ้านไปพี่ช้างแล้วเป็น นายทั่วเพิ่นคือบอกมาไกลเฮ้ย
เชื่อได้
เลขาเจ็บเลขา เลขา
กูเลยง่ายหาตัวตั้งแต่มันก็
เลขา มึงไปเฮ็ดแม่งอย่างเงี้ย มึงเอานี่มา
เอ๊ะเป็นตุ๊กตาไหม ตุ๊กตาใครวะไม่ได้ไหม
เพชรเลยนี่
มานี่มึงจับกล้องขึ้นมา
จัดให้ ก็บอกอยู่บ้าน
แล้วผมมาบ่ดูอ่ะ
เลี้ยวใส่เบิดเลี้ยวใส่เบิดเลี้ยว
จับกล้องมานี่จับกล้องมาใกล้
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อยากได้
เรียบร้อยเลยไอ้เจ้าส่งมันสิ
ขอโทษขอโทษ
จบเลยเหรอ
บรรยากาศไทยคือกัน
มึงก็ต้องจับ
มันก็ปวดขี้ดิ
จับ
แซ่บไว้
ย่อมาเลยย่อมาเลย
บอกอยู่
มามานั่งทัวเอาเอาไหม
เออ
มึงจะกินอะไรก็กิน
นี่ที่มันก็เจ้าที่มันนี่
ไอ้ไอ้มึงสดๆไหม
เออสดๆแล้ว
เออนี่สดๆนี่เออ
สดๆครับสด
จักสดบ่สดครับเบิ่งเอิ้นบ้านละพานฮอดไฟ
ๆสดแล้วสดแล้วครับ
สดบ่สดก็เบิ่งเอาโลดครับแดงนี่คือ
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
บอกอยู่บอกอยู่บอกเพิ่นแน่บอกเพิ่นแน่บอกเพิ่นแน่
แซ่บบ่โอเควะ
แซ่บแล้ว
บ่
แซ่บใส่แล้วต้นกับใส่แซ่บ
แม่น
ยังนี่
บ่สื่อใส่บ่แซ่บ
เอาวะ
เปื่อลม
ว้า นั่นอัว
เย้ย
มา
เอาเจ้าของก็สดน้ำเมียคนน่ะ
ชุดหน่อยชุดหน่อย
โปรโมทน้ำแม่
อิ่ม
อิ่ม
เดี๋ยวมาหาหมูสิเลยเขาเลย
เขาบอกมาหาหมูจะออกไปหาไผอยู่นี่ออกไปหากิ๊กบ่
แสดงแม่ให้เพื่อนเขาแสดงแม่เขาแสดงแม่
เป้
เนี่ยนี่มันเสียบเนี่ยนี่มันบ่
เสียแต่อัน
เด้
เพียจากไหนไง
แสดงไอ้มึง
เออแสดง
เดี๋ยวนี้
ยังหวาตาค่อยบอก
เออตาเจ้ามีสองหน่วย
เออตาค่อยนี่นะผมเปลี่ยนซ้อนซะบ่
นี่
ซ้อนนี่บ่ดีบ่
เนี่ยก็แบบตุ่มเลย
กูเสียวอันนี้ออกอันนี้ไว้ได้
ส่วน
อืม
ดากบ่นี่
เสียบนัว
บอกนี่บอกไม่หมด
จะบอกชื่อบอกเดี๋ยวโกรธแซ่บดี
ไปได้บอก
เออติดอยู่แต่เขาคนดื้อ
เอาขอบดเหลือแต่ใครบ่
ว้า
เออ
เสียบเสียบ
เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ครับผมแซ่บ
แซ่บแล้วมาแหงมามานี่ไอ้หมายจะทำอะไรครับวันนี้
ครับนี่ครับนี่ทุกทุกช่องแฟนเพจไอ้เบาใจใจด้วยเด้อบิน
บินแล้วครับ รับแล้ว
นี่เป็นอะไรล่ะ
เอาขึ้นไปอีก
อยู่ไส
ผิดผักนิดนึง
พอไหมเว้ย
เออกำลังทำใหม่
ซื้อไปใส่วะ
ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ เอฟ ซี แฟนเพจทางได้ออนทัวร์ครับผม
โอ้ยเอาไปเดี๋ยวเลี้ยงช่องไปให้ลูก
เออไอ้เบาถึงแฮก
เต่า
ครับผม
แฮกปีแล้ว
อีกแล้วฮักกันเชื่อเดียวอย่างไรอีกแล้วโอ้
ไม่ไปแล้ว
เจ๊บาเฮ็ดยังครับนี่
เปิดแฟลชนะเบา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลืมเอา
นี่ให้สั่น
วายุมันคือหมื่น
เอาไหมเอาไหมรถไหม
เอ้ยรถแฮก
ยังว่าเป็นทั้งหมดดิโทรศัพท์กับอันแนวแนวกรอบมันใส่นี่บังบังกล้องวะ
มันบ่คือกัน
บังแฟลช
เอาสิไป
กูนั่ง
มันบ่แสบตำกันเท่ใจกันรถ
ไปลำไร
มันจะเสียน้ำกัน
ชึบ
เอาก็อยากให้
จบ
แกนั่งเป็นเป็นสู้
เอาคน
เอาเจียวใส่เป็นเป็นไส้เลือดป่ะครับบัดนี้
มัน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 บ่พอมันบ่พอ
มันบ่พอ
นี่ตอนตุ้มโฮมตอนตุ้มโฮมนี่
โอ้บังกล้องโอ้ย
นั่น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 
อย่ามาพี่ไหม
พุ่นไป
มึงเป็นใครกูเป็นใคร
พักแล้วพี่พักแล้วพี่พัก
เริ่มมันไส้มึงแล้วอยู่ดิ
ฮึบโอ้ยนี่นะครับ เป็นช่วงอ่อนอัวครับผมกินเลยครับผม
ลืมครับลืม
ลืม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 ได้
ลืมลืม
มาเด้อมาเด้อมากินก้อยก้อยไส้เลือดบัดที่
เพื่อนกูลืม
ก้อยไส้เลือดแบบแก้วใส่พร้อมพร้อมครับผม
เอากินกันไหน
ละเอียดเลย
ไปตึกเบอร์ไปตึกเบอร์ไปตึกเบอร์
ข้าไปทายหมูกับ
เบอร์เฮอเบอร์เฮอ
ยันก็อยากกินตับก่อนครับผม กินก่อนเด้อ
นี่ตีนมันนี่ดิรู้สึกเลย
ใส่
นี่ยังไก่นี่ไตตีนมันนี่
โอ้
แต่จะสูบความอ้วนความทานน้ำผ้ากัน
โอ้ย
เอาไปน้อยหมดครับผม
โอ้เขาเขาเขาไปทำไมเนาะ
แซ่บด้วยบ่บัดนี้
นวดเลิกบ่
แซ่บทุกคนทุกคนบัดนี้
เจ้าเจ้าก็น้อย
มา
เจ้าน้อย
สองนาทีแล้วพี่น้องนี่ครับบรรยากาศหน้าบ่อพันนะครับมื้อนี้
เขาว่ามันเห็ดหลายเติบอยู่คือเห็ดไปแล้ว
เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม
บ่แม่ดอกว่าคนมันหลายคืน
ว่าเห็นแล้วทำได้เข้ากับกินเวิร์ดแต่แก้วใส่
มันก็เลยคือหน่อย แต่ความหมายที่แท้จริงคือมันแซ่บ
ว่าแก้วเวิร์ดกลายเป็นเวิร์ดแซ่บเห็นป่ะ บ่แซ่บเพิ่งเอาเอาว่าแซ่บอยู่ตอนนั้น
แซ่บบ่
ยังแซ่บอยู่
บอกกันว่าแซ่บอยู่ครับเอาพอกันไหมครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ไปเสียบ่แซ่บบ่
บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
ไปเสียบ่แซ่บบ่ซ่างข่อยแซ่บ